ลุงแล้วมีคนเขา ถามมาบอกว่า ไม่ใช่ถามเขาคอมเมนต์มาเขาบอกว่าลุงเนี่ยย้อนแย้งลุงบอกว่าไม่ให้ใช้ช้อน ในการกินแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยเวลาตักอาหารตักอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยนะแต่ใช้ช้อนเขาบอกอ้าวก็ยังใช้ช้อนอยู่นี่อะไรอยู่เนี่ยเขาบอกว่างั้นแล้วไอ้เงี้ยลุงจะตอบเขาว่าไง
เรา <coughs> กินอาหารแบบพุทธ พุทธที่กินแบบปัญญา
เออ
แบบปัญญา ปัญญานี่มีการอนุโลมนู้นมีการยืดหยุ่นนั้นมีการยืดหยุ่นนี้ขอโทษทีเหมือนกับจะข้ามฝั่ง
ครับ
พระนิพพานวันเถอะหรือข้ามฝั่งทะเลหรือข้ามฝั่งคลอง เรานั่งคอยเรือคอยแล้วคอยเล่าไม่มีเรือ แต่พอดีมีขอนไม้ลอยมา
ครับ
หรือมาเน่าลอยมาเราจำเป็นจะต้องไปแล้ว ก็ต้องเกาะหมาเน่าหรือเกาะ
เออ
ขอนไปได้ เพราะฉะนั้นอันนี้สังคมไทยที่เรากินเราอยู่เนี่ย เราก็ใช้ช้อนกันมานาน
อ่า
เราจะปฏิเสธมันทีเดียวไม่ได้
เออ
นะ เราก็มาใช้บ้างในบางอย่าง ในบางแง่บางมุม เพราะคนไทยยังรับไม่ได้ เพราะคนไทยยังรับไม่ได้ที่จะเอามือตักไปให้
อ่า
เหมือนคนอินเดียเขาจะใช้มือตักเลย
ครับ
ถ้าเป็นพ่อแม่พี่น้องกัน แต่ถ้าพอเข้าสังคมเนี่ยอาจจะต้องใช้ตัวเองเพราะการรังเกียจรังงนทำให้จิต
อ่า อ่า
มองในแง่ลบ
อ่า
พอมองในแง่ลบจิตมันจะลงต่ำ การกินอาหารก็จะไม่เจริญ
ครับ ดังนั้นการใช้ช้อนเนี่ยก็คือ แค่ไม่ใช่ช้อนกับตัวเราเองถูกไหมแต่ถ้ากรณีตักภาชนะให้คนอื่นหรืออะไรอย่างอื่นเราต้องอนุโลมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอ่า
ใช่ มันไม่ได้ส่งผลไปถึงความรู้สึกในปากเรา
อ่า
ในลิ้นของเราที่กำลังจะรับรสกำลังจะรับอาหาร
อ่า ครับ ดังนั้นคนที่สงสัยคำถามนี้น่าจะเคลียร์เนาะก็คืออะไรที่มันเชื่อมต่อระหว่างอาหารกับเราเนี่ย ใช้มือแต่
แต่ ถ้าอินเดียนะ ถ้ากิน ของแบบอินเดียแบบ ชาว ฮินดู
ครับ
เขาจะกินแบบศรัทธา
เออกินเป็นไงที่สถาน
ทำเพื่อถวายพระเจ้า
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาจะทำเป๊ะๆตามที่ถ่ายทอดมาแต่โบราณ
อ่า
ไม่เปลี่ยนแปลง เพราะพระเจ้า ถ้าไม่ทำตามเป๊ะๆที่เขาบูชาพระเจ้าถือว่า ไม่ถูกต้อง
อืม
เขาเชื่อฝังหัวมาเลยเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ใช้สิ่งที่เขาห้าม ใช้สิ่งที่เขาอนุญาตให้ใช้เท่านั้น นั่นคือตัวศรัทธา
เออ อ่า
แล้วก็ส่งผลดีแก่เขาด้วยเพราะเขาทำถวายพระเจ้าแล้ว ถวายเพียง5 นาที2 นาที3 นาทีหรือนาทีเดียวเนี่ยแล้วก็เอามากิน ก็ได้กินอาหารของพระเจ้าทุกวันเพราะฉะนั้นสุขภาพเขาดี
เออ
อินเดียพันกว่าล้านจึงไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ
ครับ
ขอโทษทีไม่มีมะเร็ง